ประกาศเลยตอนนี้อยู่จังหวัดนี้นะคะผู้ใดอยากกินข้าวก็ค่อยนะคะออกมาได้เลยนะคะนะในศักดิ์ศรีของความเป็นอาจารย์มาเลี้ยงอาจารย์หน่อยค่ะนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะอาจารย์แค่เลี้ยง <laughs> มากินข้าวด้วยกันอะไรประมาณนี้นะพี่จ๋านะคะ
ตลกบริโภคนะครับเนี่ย
<laughs> ฮะตลกบริโภคพี่พี่จ๋าใครอยู่จังหวัดนี้ออกมาหน่อยเถอะมาเจอกันหน่อยพี่จ๋านะ มาเลี้ยงข้าวอาจารย์เคนะล้อเล่นล้อเล่นนะพี่จ๋านะให้อาจารย์เคเลี้ยงข้าว ทันนะจ๊ะแม่ตุ๊กเขาก็บอกเขาทันโอเคค่ะโอเคค่ะ ต่อไปจ้ะน้ำปลาร้าอร่อยมากโอ้โหพูดถึงเรื่องน้ำปลาร้าพี่จ๋า เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของเพจนะคะมาสวีเดนด้วยเถอะโอ้โหเป็นประเทศที่อยากไปมากเลยนะคะ สวีเดนเนี่ยคุณแม่ปานีก็อยู่ที่สวีเดนเหมือนกันนะคะนี่แฟนเพจพี่พี่อะไรเนี่ยพี่อังสนาพี่อังคณาก็อยู่ที่สวีเดนเหรอคะ อยากไปอ่ะ แถวทางยุโรปเนี่ยสวย นะ
รอวัคซีน
รอวัคซีนก่อนนะจ๊ะพี่จันนะคะ จริงๆก็อยากไปเที่ยวหลายที่เลยพอ พอเขาเรียกอะไรเอ่ยพออย่าเรียกว่าอายุมากนะ มันมันดูมันดูไม่ค่อยดีพอพอพอเริ่มมีประสบการณ์ในชีวิตเราก็อยากเราก็อยากเดินทางที่ไกลขึ้นน่ะพี่จ๋าอาจารย์แค่เป็นอย่างนั้นนะคะ
พอเริ่มมีประสบการณ์
อ่ะห้าหนึ่งทันนะถ้าหนึ่งทัน
ไม่ใช่แก่ไม่ใช่แก่เขาเรียกว่าประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์ชีวิตที่มากขึ้นอาจารย์
ผมเรียกง่ายๆว่าแก่ประสบการณ์ ก็มีแก่เหมือนกัน
<laughs> นะบางคนก็บอกน้ำน้ำพริกตาแดงอร่อยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋าแต่น้ำพริกเนี่ยด้วยความที่เราทำในระบบครอบครัวหรือเครือญาตินะที่รักนะคะ น้ำพริกเนี่ยเวลาทำเนี่ยแฟนเพจสบายใจได้เด้อบางคนบอกอุ้ยสิบวันเนี่ยค่อยกว่าจะได้รับของเจ้า มันคือบูดไปแล้วบอบอบอน้ำพริกเนี่ยเวลาเราออเดอร์มาแล้วสมมุติเราเซ็ตไว้แค่สามร้อยชุด หมายถึงว่าเราจะรู้ว่า คนของเราเนี่ยทำได้ระยะเวลาประมาณห้าวันสิบวันเนี่ยทำได้แค่สามร้อยชุดอาจารย์แค่จะปล่อยแค่สามร้อยชุด เสร็จแล้วเนี่ยหรือร้อยชุดหรืออย่างละอย่างละร้อยชุดสามสามชุดเงี้ยชุดละร้อยชุดละร้อยทั้งหมดสามอย่างอย่างเงี้ยคือสามร้อยชุดเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาทำตามออเดอร์วันนี้ออกได้กี่ชุดสมมุติวันนี้ออกได้ห้าสิบชุดยี่สิบชุดสามสิบชุดจะแปลเป็นอย่างนี้ค่ะที่รัก น้ำพริกก็อร่อยเพราะว่าเราทำใหม่อยู่ตลอดไม่ได้ว่าทำตั้งค้างตึงไว้คอยอู้ มาซื้อกันเถอะไม่ใช่นะของคนสวยเนี่ยอะไรก็ต้องสดใหม่ตลอดนะคะดูหน้าก็รู้สดเพราะตึงเปี้ยเลยที่รักค่ะตึงไม่ได้เกิดจากโบท็อกค่ะที่รักตึงเกิดจากไขมันค่ะ <laughs> คุณจิรวรรณลองทักอีกรอบนึงนะคะคุณจิรวรรณ ลองทักอีกรอบได้ไหมจ๊ะพี่จ๋าบอกติดตามสินค้าค่ะนะคะ แต่ว่าอาจารย์แค่มั่นใจนะว่าตอนนี้แพ็คออกไปแล้วนะคะนะคะอาจารย์ฉีดครบสองเข็มเมื่อไหร่ ไหนไหนไหนใครบอกนะ อุ้ย ใครชวนไปกินที่ครัวที่เทืองไปสิ ไปสิพี่จ๋า <laughs> เขาชวนไปกินแกงคั่วหอยขม ไป <laughs> ไปพี่จ๋า <laughs> สองเข็มจะครบเดือนตุลานี้ค่ะเดือนตุลานี้ที่รัก มันเร็วแล้วนะ <laughs> อย่ามาชวนเรื่องกินนะที่รักนะไปใจขาดเลยนะจ๊ะ อ่า พี่จ๋าถ้าพี่จะติดตามสินค้านะพี่ติดตามสินค้าในเพจจริงใช่ไหมเสร็จแล้วนะพี่พิมพ์ว่าติดตามสินค้าค่ะยังขาดอะไรอยู่พิมพ์อย่างนี้ให้เขาเลยนะคะ เขาเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเขาจะตอบกลับเราไม่ได้แต่ว่าข้อความที่พี่ๆส่งไปเนี่ยเขาอ่านน้องแอดมินอ่านได้หมดเลยพออ่านแล้วเขารู้ว่าพี่ขาดเหลืออะไร นะถ้าพี่พิมพ์ชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์เน้นนะพร้อมใบเสร็จเงินโอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย บอกเขาว่าขาดอะไรไปหลังบ้านของเราแม้จะตอบกลับพี่ๆไม่ได้แต่อาจารย์เคมีระบบหลังบ้านที่กูดมากเหมือนเน็ตไอดอลที่เขาขายเป็นหมื่นๆแสนๆออเดอร์อย่างนั้นเลยระบบหลังบ้านของอาจารย์เคเนี่ยสามารถที่จะตอบกลับนะคะโดยการที่ปริ้นใบเสร็จได้แต่ว่าพี่ๆจะไม่รู้ตัวเราทำงานเหมือนสายลับอะข้างหลังอะเพราะตอนนี้เราถ่ายรูปส่งกลับไม่ได้เนาะแต่ว่าเราปริ้นใบเสร็จได้ พี่ๆท้วงติงมาได้ว่าขาดอะไรไปหรือว่ายังไม่ได้รับอะไรเขาก็จะปริ้นใบเสร็จแล้วแพ็คแล้วก็ส่งให้พี่ๆไม่ทันรู้ตัวเลยอีกสามวันห้าวันได้ของเลยจริงที่เชื่ออาจารย์แค่ เชื่ออาจารย์แค่จริงๆเขาจะไม่ตอบกลับเลยเห็นเงียบๆอย่างนั้นน่ะ ทำงานส้มเหมือนนินจาเลยนะพี่จ๋านะเราก็ส่งไปเลยจริงๆอันนี้จริงๆค่ะเพราะว่าเราตอบกลับแชทไม่ได้เนาะแต่ตามสินค้าได้เขาเห็นเขาเห็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำในระบบหลังบ้านให้เราซึ่งอาจารย์เคไม่ได้มีแค่ระบบแชทอย่างเดียวอาจารย์เคมีระบบหลังบ้านพ่วงไว้ในนั้นเรียบร้อยเพื่อกันพลาดแบบนี้แหละค่ะพี่จ๋านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เคยังสามารถปริ้นบิลและแพ็คสินค้าได้วันละ พันสองพันกล่องได้เหมือนเดิมค่ะพี่จ๋านะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนอกจากว่าอาจจะได้รับการอาจจะได้รับความไม่สะดวกในการที่แอดมินไม่ได้ตอบกลับ อาจจะ สะกิดใจนิดนึงว่าอุ๊ยทำไมไม่ตอบกลับเงียบแท้เราเงียบเงียบแท้เหลาเงียบแท้เหลาเนี่ยอะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะจ๊ะพี่จ๋านะคะขออภัยอีกรอบค่ะพี่จ๋านะคะ หน้าจออาจารย์แค่ดำบ่ดำนะคะพี่จ๋าเสื้อแดงปัดเลยค่ะพี่จ๋าออกแล้วเข้าใหม่นะจ๊ะพี่จ๋านะคะนะคุณนัทคุณวุฒิคุณวุฒิพัฒน์บอกว่ารอเบี้ยแก้อยู่ได้จ้ะพี่จ๋านะคะอ่ะตัวที่สองตัวที่สองมาแล้วจ้ะ ตัวที่สองมาแล้วมาแล้วแก้วตา
ว่าแต่ว่าได้สมใจอยากไอ้สมใจหรือยังอาจารย์
จ๋า
สมใจได้สมใจยัง ห้าพันสองอ่ะ
ได้สมใจแล้วค่ะอาจารย์
โอเค
อ่ะมาจ้ะพี่จ๋าโอ๊ย เฮ้ยค่อยได้ค่อยให้โอ้ยค่อยได้ห้าพันแชร์แล้วขาดอีกสองร้อยแชร์ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแฟนเพจก็แชร์ให้เราถึงเองแหละ <laughs> โอ้ยขายได้เข็มสามแล้ว พี่จ๋างั้นรอรออยู่เลยนะร้านแถวบ้านพี่จ๋านะคุณคุณอะไรเนี่ยคุณปัชชลีคุณปัชลีเหรอคะ แถวแถวบ้านพี่ปัชลีอะไรอร่อยคะขออาจารย์เคไว้ได้เลยนะคะพี่จ๋า <laughs> นะใครเนี่ยคุณ อาจารย์อาจารย์คุณคนเนี้ย เขาบอกวันที่สิบแปดยังไม่ได้ตอบกลับทักให้อาจารย์แค่อีกรอบได้ไหมคะพี่จ๋าบอกติดตามสินค้าจ้านะ
รบกวนทักดีกว่าจะได้สะดวก
ทักทักให้อาจารย์แค่อีกรอบนะจ๊ะใครที่บอกวันที่สิบแปดเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวให้เขาเขารีบปริ้นบิลให้นะคะหลังบ้านตอบกลับไม่ได้แต่ว่าเราปริ้นบิลได้ปกตินะพี่จ๋านะคะเพียงแค่พี่บอกเขาไปว่าอย่างสมมุติว่า ซี เอฟ อะไรไปชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์ครบนะคะตอนเนี้ยที่เจอหลายสิบคนเลยคือชื่อที่อยู่มีแต่เบอร์โทรไม่มีค่ะพี่จ๋านะคะอาจจะลืมพิมพ์นะคะพี่จ๋าลองลองเข้าไปแชทเช็คในข้อความแชทอีกอีกรอบนะจ๊ะพี่จ๋านะคะตัวต่อไปจ้ะพี่จ๋า
ลงไปชิดกัน
ระวังกระดกเป็นเจ็ดเก้านะที่รักนะ อันนี้ตามสูตรนะคะ งวดไหนจ๊ะ เอ่อ ต้นเดือนตุลาจ้ะพี่จ๋าต้นเดือนตุลาค่ะ ระวังกระดกเป็นสองหกค่ะที่รัก สองเก้าระวังกระดกเป็นสองหกค่ะทันไหมคะชุดที่สามเดี๋ยวอาจารย์แค่เน้นให้เลยนะคะ อ่าทันนะคะ
อะไรนะสองเก้าอ่ะ
สองเก้าระวังกระดกเป็นสองหกค่ะ
โอ้ล้นสิอาจารย์
ล้นล้นไอ้นี้เหรอคะ ล้นตัวอะไรนะคะบรรทัดล้นบรรทัด
มันมีกระดกนะ อาจารย์น่าจะเอาตัวเดียว ไม่เป็นไรบอกไปแล้ว
คุณไม่เหมยค่ะแอดมินตอบกลับไม่ได้ข้อความโดนบล็อกทั้งหมด สามสิบวันนะคะ เลขนอนมาเลขนอนมานี่ก่อนหวยออกวันหนึ่งนะจ๊ะพี่จ๋านะคะอันแรกค่ะหนึ่งห้าหนึ่ง เน้นห้าหนึ่งตัวแดงนะคะอาจารย์ชัดเน้นให้หน่อยจ้ะพี่จ๋าเน้นให้หน่อยค่ะ หักเลยนะคะมีหลายรางวัลบางคนรางวัลที่ห้ารางวัลที่สามรางวัลที่สี่นะคะดีใจด้วยจ้ะพี่จ๋าสองหกค่ะที่รักค่ะ สองเก้าระวังกระดกเป็นสองหกค่ะ เน้นให้นะเน้นสองเก้ากับห้าหนึ่งนะคะ เน้นสองเก้ากับห้าหนึ่งค่ะที่รักค่ะ นะเน้นห้าหนึ่งอุ้ยแฟนเพจพิมพ์ให้พี่พิชยาขอบพระคุณมากค่ะนะคะพี่น้อยขอบพระคุณมากค่ะ